เรื่องลับมาก
No censor.
เอาละค่ะเราจะคุยกับคุณไกรสรต่อนะคะในเบรกที่สามนี้ปุ้ม
ครับ
พี่มีคำถามตามชื่อเรื่องของรายการแล้วนะคะคือเรื่องลับมาก
ครับผม
มันก็มีการพูดจากันในโซเชียลมีเดียว่า ก่อนหน้าที่เพิ่งจะเสียชีวิตเนี่ยมีเทปลับมีจริงไหมคะ
ครับ ครับ มีครับมีจริงครับอ่าแล้ว
ในสิ่งที่พึ่งพูดมีไหมคะว่าเขาจะขอหย่ากับปุ้ม มีไหม
ก็ก็เป็นตาเทปลับที่ว่าถ้าผมก็เชื่อเหลือเกินว่าตอนที่พูดในเทปลับนั้น มันต้องมีความกดดันอะไรหลายๆอย่างที่ให้คุณพึ่ง พูดไป เหมือนกับว่า ทำลายผมซะ ถ้าผมได้เสียหายหรือว่าถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนเลวคนไม่ดี ผมก็ก็จะอยู่ในวงการนี้ไม่ได้ทรัพย์สินต่างๆผมก็จะไม่มีสิทธิ์ผมว่า ตรงนี้ มันจะเป็นการ ขอร้องให้พึ่งพูดโดยใครก็ตามหรือบังคับให้พูดโดยใครก็ตามแต่เมื่อพูดไปแล้ว สัก ก่อนเสียชีวิตสักประมาณ อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆสองไม่เกินสองอาทิตย์คุณพึ่งได้โทรมาผมบอกว่าหนูหาเทปตรงนั้นไม่เจอหนูพูดไปทำให้พี่เสียหายแน่นอนพี่จะต้องถูกคนด่าแน่นอนหนูจะเอามาเก็บไว้แต่หนูหาไม่เจอแล้ว
อืม
แล้วตอนหลังผมเลยรู้ว่าเทปพวกนี้ถูกขายให้บริษัทเทป
อืม อืม
และและและครอบครัวเขาก็ได้เงินประมาณหนึ่งล้านบาทไป
อ๋อ
นิดเดียว อ่าเทปนิดเดียวนะได้เงินเป็นหนึ่งล้านบาทไป
แสดงว่าปุ้มเชื่อว่าพึ่งถูกกดดันให้พูดประโยคนั้น
ใช่ถูกต้องครับผมถูกต้องครับผม
อ่าเรื่องสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะคำสุดท้ายจริงๆแล้วถ้ามีการจดลิขสิทธิ์ชื่อจริงๆและมีคนพยายามจะไปจดปุ้มจะสู้ไหมในการที่ปุ้มก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นสิทธิ์ของปุ้มจดได้เหมือนกัน
ครับ
สู้ไหมคะ
ถ้าจะมีคนไปจดลิขสิทธิ์เหรอครับ
ค่ะ
อ่าผมก็ต้อง
สมมติว่าชื่อนี้จดได้นะสมมติว่าชื่อนี้จดได้แล้วมีคนพยายามจะไปจดปุ้มจะไปจดแข่งไหม
ผมยังไม่คิดเรื่องนั้นครับเอาคิดว่า ตอนนี้เดี๋ยววันพุธนี้ครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวน้องเพชรจะมาที่ที่ที่เชียงใหม่แล้วก็จะแถลงข่าวโดยนักกฎหมายทั้งหมดว่าตอนนี้ เพชรจะได้อะไรจากการเป็นลูกการจากการเป็นทายาทของพุ่มพวงดวงจันทร์ครับผมผมจะอัปเดตให้อาจารย์ได้ทราบว่าพรุ่งนี้ผมให้ผู้รู้ทางกฎหมายและทนายความมาแถลงข่าวใหญ่ที่เชียงใหม่ครับผม
อ๋อ ขอบคุณมากครับปุ้มขาสวัสดีนะคะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับครับ
โอเคค่ะ อ่ะแต่
ครับ
พูดถึงเรื่องเทปลับหน่อย
ครับ
แต่รู้เรื่องนี้แค่ไหนยังไงแล้วก็มองเทปนี้ยังไง
ผม
ไม่ขอก้าวก่ายเลยครับอาจารย์แต่ว่าในความรู้สึกของผมครับ ผมไม่ทราบหรอกครับว่ามันจริงหรือไม่จริง
อืม
แต่มันก็ได้เกิดขึ้นละ แล้วก็ จริงๆแล้ว ถึงว่าครับเรื่องของครอบครัวมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ค่ะ แต่มีนักร้องลูกทุ่ง
ครับ
บางคนเขาก็ออกมายืนยันว่าจริง แต่ได้ยินเรื่องนี้ไหม
ก็ได้ยินครับ
แล้วแต่เชื่อเขาไหม
เชื่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ว้าวยืนยันขนาดนี้เลยเหรอแสดงว่าคนนั้นเขารู้จักกันอย่างดีเหรอ
ผมไม่ขอเอ่ยชื่อครับแต่ว่าก็เป็นบุคคลที่ทุกคนในวงการถ้าพี่คนนี้พูดก็ ก็น่าจะรู้ครับว่าจริง
น่าเชื่อถือ
ครับ
อ่ะโอเคเมื่อมันจะเป็นความลับก็เป็นความลับต่อไปนะไม่ต้องมีการเอ่ยชื่อเขานะ
ครับ ครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องชื่อ
ครับ
ตกลงจะไปจดลิขสิทธิ์ชื่อนี้จริงเหรอ
จริงๆครับต้องกราบเรียนทางด้านของพี่ปุ้มด้วยนะครับตรงนี้เลยนะครับผมว่าจริงๆทุกคน เรามาหาทางออกร่วมกันนะครับทำยังไงให้พี่พุ่มพวงดวงจันทร์ยังสง่างาม
อืม อ่า
ยังเป็นพี่พึ่งที่ทุกคนรักทุกคนศรัทธานะครับอย่าให้พี่พึ่งต้องมาอยู่ชื่อพุ่มพวงต้องมาอยู่ในการทะเลาะวิวาท ขัดผลประโยชน์มีริษยามีมีมีโกธะมีเขาเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับมัน มันเป็นใครใครก็ไม่สบายใจหรอกครับช่วยกันมาหาทางออกให้ชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยให้คำว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยมันยัง
อืม
อยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งอย่าให้ใครเขาต้องพูดว่าเฮ้ยทำไมเรื่องยุ่งๆต้องลูกทุ่งเขาทำ
อืม
ซึ่งดูแล้วมันมันน่าเบื่อหน่ายครับ
การที่จะไปฟ้องเอาลิขสิทธิ์เนี่ยจะให้ใครเป็นเจ้าของ
คือถ้าถามความเป็นจริงในลักษณะที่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 ผมเข้าใจนะครับ
ถ้าแต่ไปจดอ่ะ
ถ้าถ้าผมสามารถทำได้ ถ้าผมไม่เอาไปคืนพ่อบุญธรรมคนแรกของของพี่พึ่งพุ่มพวงก็คือพ่อไวยพจน์
อ่า
ผมก็อาจจะมอบไปที่กระทรวงวัฒนธรรม นะครับหรือไปให้เขาทำเป็นกิจจลักษณะเลยทั้งครอบครัวทั้งทั้งหมดนะครับไปทำเป็นมูลนิธิของพี่พึ่งพุ่มพวงซะ
อือ
ได้รายได้อะไรมาก็ไปมอบให้กับคนในวงการเพลงลูกทุ่งหรือใครที่เดือดร้อนในวงการเพลงลูกทุ่งครับผมมองในเรื่องนี้มากกว่าครับ
คือจะจดเป็นลิขสิทธิ์ของมูลนิธิ
ครับ ครับ
จะให้ปุ้มหรือไกรสรเข้ามาร่วมด้วยไหมกับการจดครั้งนี้
คือผมว่าจริงๆถ้าร่วมกันได้นะครับก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าถ้าพี่ปุ้มคิดยังไงผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับบางทีผมอาจจะไปก้าวล่วงพี่ปุ้มแต่ว่าด้วยเจตนาดีทั้งหมดเลยครับเราอยากให้พี่พึ่งยังอยู่ในวงการแบบแบบไม่มีเรื่องที่ที่มันต้องเป็นกันอยู่อย่างเงี้ยทุกวันครับมัน
อืม
ใครๆเขาก็หืมอะไรมันจะจบหืมอะไรมันจะอย่างนี้สักทีอะครับอาจารย์
อ่ะพรุ่งนี้เขาแถลงอาจจะจบนะ
ครับผม
อ่ะถามทนายตกลงชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับ ครับ
นะคะที่คุณมนต์เมืองเหนือเป็นคนตั้งให้เนี่ยจดลิขสิทธิ์ได้ไหมคะ
ครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ พอเวลาเราใช้คำว่าชื่อเนี่ยเราจะคิดถึงคำหนึ่งก็คือเครื่องหมายการค้าไอ้เครื่องหมายการค้าเนี่ยใครเผยแพร่ก่อนก็มีสิทธิ์
ค่ะ
ถ้าถามผมนะผมผมมองว่าเมื่อชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ใช่ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณพุ่มพวงเนี่ย มันก็น่าจะต้องเป็นของบริษัทที่ทำการตลาดให้มากกว่า
ค่ะ อ่า
เพราะเป็นคนเผยแพร่ออกมาก่อน
แล้วเขาจดได้ไหมอ่ะ
ผมว่าเขามีสิทธิ์ยื่น เครื่องหมายการค้าคือชื่อเนี่ยสำคัญมาก ถ้าได้ชื่อมาแปลว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดมีคนจะใช้ชื่อนี้จัดงานต้องมาจ่ายเงินค่า ค่าสิทธิ์ก่อน ไม่จ่ายก็คือจัดไม่ได้
แต่แต่เขาคิดดีนะแทนที่จะเป็นของใครให้เป็นของมูลนิธิไป
ครับ อันนั้นอันนั้นอยู่ที่ทายาทเขา
อืม
ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราจะมีคนไปทำมูลนิธิพุ่มพวงดวงจันทร์ เจ้าหน้าที่เขาจะถามเลยว่าคุณเป็นอะไรกับทางคุณพุ่มพวง ซึ่งเหมือนกับเราทำมูลนิธิของวัด
อืม
วัดหรือว่าของเอ่อพระที่มรณภาพแล้วดังๆเนี่ยจะต้องเป็นทายาทมายื่นร่วมด้วย ไม่งั้นเขาไม่ให้ใช้ชื่อ
ก็แปลว่าในกรณีนี้ คุณไกรสรและลูกเพชรก็ต้องมีส่วน
เขา
ร่วมในการขอจด
ถ้าเขาไม่เซ็นให้เนี่ยผมว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ไม่ให้ใช้ชื่อนี้
อ๋อแต่ว่าไง
ก็ถ้ามัน
จะไปติดต่อไหม
ถ้ามันเป็นไปในอย่างที่หลักที่ของของอาทนายพูดนะครับผมก็ก็ต้องไปศึกษาใหม่ว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีทางไหนหรือพี่ปุ้มครับ มาหาทางออกร่วมกันนะครับเพชร เราพี่น้องกันนะ
อืม
มาร่วมทำให้ชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์สง่างามเหมือนเดิมเถอะพี่เชื่อว่าทุกคนรักเพชรนะทุกคนรักเพชรมากอยากให้เพชรได้คิดนะครับได้คิดดีๆว่าในสิ่งที่พวกพี่ทุกคนนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยนะครับ อยากเห็นอะไรในตัวเพชรและเป็นห่วงเพชรแค่ไหนนะครับทุกคนรักและเป็นห่วงเพชรแล้วก็ไม่มีใครไม่รักพุ่มพวงดวงจันทร์หรอกครับอาจารย์ครับ
ถ้าจดได้นะพี่จะไปซื้อสองแปดหรือสองเก้าก็ได้เนาะ <laughs> เพราะปีนี้เป็นปีสองแปดปีหน้าเป็นปีสองเก้าใช่ไหมคะ
ครับ
แต่
ครับ
มาถึงตรงนี้แล้วแต่อยากจะบอกอะไรกับวิญญาณคุณพ่อและก็วิญญาณของของพึ่งไหม
ขอให้มันจบลงด้วยดีนะครับขอให้จบลงด้วยดีแค่นี้แหละครับ
บอกสั้นๆเลยนะ
ครับ
นี่คือเรื่องราวของความลับเกี่ยวข้องกับการจัดงานพุ่มพวงการสาปแช่งอะไรต่างๆนานาและลิขสิทธิ์ชื่ออะไรที่เราคุยกันเนี่ยนะคะหวังว่ามันคงจะเป็นความลับในใจที่หลายๆคนอยากรู้นะคะเรารู้เรื่องนี้แล้วเราติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งในบุคคลสาธารณะถึงแม้จะเสียชีวิตไปแล้วสิ่งที่เขาทำไว้กับประเทศไทยนั้นก็มีค่ามากมายมหาศาลแล้วเรื่องต่อไปของเราก็มีค่าค่ะเรื่องดีมากค่ะ